นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมชันชัยกุมภสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับความกตัญญู ของลูก ที่มี ต่อพ่อแม่ นะครับ คือความกตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ ก็อยากจะให้มาฟังเรื่องราว ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ชื่อเรื่องว่า ความอดกลั้นของนายลอย ปีนั้นนั่นมันหนาวมากนายลอยในวัยเด็กจำได้ดี ตายายสุมไฟใต้ถุนบ้าน นั่งผิงไฟกับตา โยนหัวมันเทศเข้ากองไฟ พอกะว่าสุกก็เอาไม้เขี่ยออกมาแบ่งกันกิน กลิ่นงี้หอมแล้วก็รสชาติของมันเผาเนี่ย นายลอยจำได้ดีทีเดียว มีพ่อแม่และน้องชายนั่งผิงไฟด้วย น้องในกีมูกโป่ง แม่เอาผ้าเท่าที่จะหาได้ล่ะมาห่อตัวน้องเอาไว้ นายลอยเนี่ยมีหมวกไหมพรมเก่าๆสวมหัวอยู่ แต่มันก็ยังเย็นมากจนรู้สึกว่าหูน่ะมันหายไป เพราะความหนาวเย็นแก้มนั้นก็แตกจนแสบ ยิ่งผิงไฟก็ยิ่งแตกเข้าไปใหญ่ แต่มันก็ต้องอาศัยไฟช่วงเย็นหรือช่วงเช้า ที่ออกมานั่งเพื่อกินอาหาร แดดแรงก็ออกทำมาหากินแต่ก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็ไม่มีอะไรจะทำ นายลอยมองดูขาของแม่เนี่ยที่แตกที่ฝ่าเท้าของพ่อแม่เนี่ยนะ จนเลือดไหลซิบซิบ สางข้าวมันก็บาดขาของพ่อแม่ จนต้องเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาทา เสื้อผ้าก็ขาดลุ่งลิ่งเก่าไปหมด ข้าวก็ได้ไม่มาก ตอนกลางวันแม่ก็จะต้องออกแรงตำข้าวไว้หุงกินในแต่ละมื้ออีก สมัยนั้นการเอาข้าวไปสีมันลำบากหนทางก็ไกล ได้ข้าวมาก็เอาข้าวเปลือกใส่ยุ้งฉางเอาไว้ พ่อก็หาดักหนูนาก็กบมั่งเขียดมั่งมาคั่วมาปน หน้าหนาวปูปลาหากินลำบากมาก ดินนี่เริ่มแตกละแหง สารอาหารไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในแต่ละมื้อ พวกหนูก็หาได้กันแค่ตัวสองตัวก็เอามาคั่วใส่พริกใส่น้ำปลาร้าพอได้จ้ำข้าวเหนียวลงท้องกันบ้างในแต่ละมื้อ ความยากลำบากนั้นมันก็ฝังอยู่ในหัวของนายลอยมาตลอด ยามที่ยายตาไม่สบายไอเป็นเลือดก็ต้มแต่รากไม้กิน ตัวนายลอยกับน้องชายก็ขี้มูกไหลย้อยทั้งปี ขาวขุ่นบ้างเขียวบ้างแต่ก็อยู่รอดมาจนโต เห็นความลำบากของพ่อแม่นายลอยก็อยากจะโตเป็นหนุ่มเร็วๆ จะได้ทำงานหาเลี้ยงพ่อแม่ ออกจากโรงเรียนมาก็ขึ้นเขาเข้าป่า หาหน่อไม้หาเห็ดมาแกงกิน ความแห้งแล้งน่ะมันทำให้หาได้ไม่มาก แต่นายลอยก็ไม่ย่อท้อ พวกสัตว์เล็กต่างๆนายลอยก็หาช่วยพ่อ พอแตกเนื้อหนุ่มก็ไปรับจ้างที่ตลาดบ้าง ไปหารับจ้างหาบน้ำที่สวนผักบ้าง นายลอยเนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งเลย จนต้องไปเป็นทหารเกณฑ์2 ปี ตอนนั้นน่ะคิดถึงบ้านมาก ตากับยายก็แก่มากเดินไม่ค่อยจะไหว พ่อแม่ก็อายุเข้าเลข5เข้าไปแล้ว มีเพียงน้องชายนะที่ออกหากินอยู่บ้าง แต่ก็ติดเที่ยวซะมากกว่าไปเล่นตามบ้านเพื่อนไม่สนใจช่วยพ่อเท่าไหร่ นะ เมื่อได้ปลดจากทหารก็กลับมาบ้านด้วยความคิดถึงพ่อแม่ มื้อเย็นวันนั้นมีแกงขี้เหล็กใส่หนังควาย ที่เพื่อนบ้านให้มามัดหนึ่ง ควายเขาก็แก่ตายพ่อก็ไปช่วยแล่เนื้อ เขาก็แบ่งเนื้อควายให้บ้าง แต่มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ก็เหลือแต่หนังควายเท่านั้นละที่ตากแห้งที่เก็บเอาไว้ได้นานหน่อย พ่อเอามาย่างไฟจนดำแล้วก็นำไปขูดเอาที่ดำๆมาออกจนหมดแล้วก็เห็นที่สีเหลือง แล้วก็เอาแช่น้ำให้นุ่มแล้วก็มาหั่นแกง มันช่างเป็นมื้ออาหารที่อร่อยสุดๆนายลอยนี่จำได้ดีทีเดียว นอนพักอยู่บ้านไม่กี่วันนายลอยก็เดินทางไปหางานทำที่แถวสมุทรปราการ อย่างดีที่เขามีที่พักให้ แต่ก็ได้พักรวมกับคนงานอีก2 คนด้วยกัน ชื่อนายชัยกับนายตึง เป็นคนกำแพงเพชรคนหนึ่งเป็นคนสระบุรีคนหนึ่ง สองคนนี้ดื่มเหล้าเก่งหลังเลิกงานเนี่ยทุกวัน ยิ่งวันหยุดพากันกินตลอดวันเลย ที่โรงงานเขาไม่ให้นำเหล้าเข้ามากินในที่พัก นายชัยกับนายตึงก็ออกไปนั่งกินที่ร้านค้า4 ทุ่มก็ต้องรีบมานอน เขามีกฎให้คนงานออกนอกห้องเนี่ยได้ไม่เกิน4 ทุ่ม ถ้าเกินเวลายามจะไม่ให้เข้าต้องรอยันเช้านู่นแหละ นายลอยเนี่ยไม่ออกไปกินเหล้าเมายาซื้อแต่ข้าวเหนียวเปล่าๆมาจิ้ม แจ่วนั่นแหละ ที่แม่นั้นชอบตำใส่กระปุกมาให้ นายชัยกับนายตึงเข้ามาก็บ่นว่า เหม็น เหม็นยังเว้ยไอ้เหล้า นี่มึงแดกอะไรวะ นายลอยก็โกรธ แต่ก็อดกลั้น ก็บอกว่าเหม็นปลาร้าครับ เดี๋ยววันอื่น จะกินนอกห้องนะครับ ผมเพิ่งมาทำงาน ซึ่งไม่มีเงินที่จะซื้ออะไรกินเลย ก็ต้องกินแบบนี้ไปก่อนมีเงินติดตัวนิดหน่อยเองครับพี่ นายชัยก็ว่า มึงนี่กระจอกจริงๆวะ นายตึงก็หัวเราะเยาะ นายลอยก็รู้สึกโกรธ แต่ก็อดทนอดกลั้นไม่ต่อล้อต่อเถียง ที่นอนก็คับแคบต้องนอนตัวงีบรีบอยู่มุมห้อง สองคนนั้นทั้งนอนดิ้นทั้งกลนดัง ในใจก็คิดถึงแต่พ่อแม่ตายายแล้วก็น้อง ก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราว แม้ว่าจะดูถูกเหยียดหยามกันแค่ไหน มิใช่ว่าจะเป็นคนกลัวโคลน แต่ถ้าอยู่ที่บ้านคนหมู่บ้านเดียวกันป่านนี้โดนชกหน้าเข้าไปแล้ว แต่นายลอยก็เพิ่งปลดจากทหารมาก็ร่างกายก็แข็งแรง สองคนนั้นมันสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว แต่นายลอยก็ต้องอดทนอดกลั้นความโกรธเอาไว้นับ1 ถึง 1,000ก็ว่าได้ อยู่กันเป็นเดือน2 เดือน สองคนนั้นก็ยังดูถูกดูแคลนนายลอยอยู่แบบนั้นแหละ ยิ่งไม่เถียงก็ยิ่งข่ม แต่นายลอยก็ไม่ตอบโต้วันหยุดก็เก็บกวาดถูห้องเรียบร้อยล้างห้องน้ำอีกต่างหาก สองคนนั้นก็ไปเมามืดค่ำถึงกลับ นายลอยน่ะไม่แปลกใจเลย ที่เพื่อนร่วมห้องไม่มีเมีย นับว่าโชคดี ที่ไม่มีผู้หญิงโชคร้ายคนไหนได้ผัวขี้เมาแบบนี้ เงินออกก็จ่ายค่าเหล้าจนหมด ค่าเหล้าค่าอาหารนี่ที่เซ็นไว้ เกือบหมด เงินเดือนก็ออกแค่2 ครั้ง นายลอยมีแบ่งส่งให้พ่อแม่ด้วย ซื้อข้าวเหนียวนิดหน่อย แล้วก็พวกลาบก้อยนายลอยก็จะกินแค่วันเงินเดือนออกเท่านั้นแหละ วันอื่นก็กินหมูปิ้ง2 ไม้เล็กๆข้าวเหนียว2 ห่อ บุหรี่เหล้าไม่แตะต้อง ก็ทำให้มีสาวรายหนึ่งที่ขายหมูปิ้งหน้าโรงงานนั้นรู้สึกชอบนายลอยขึ้นมา หล่อนเป็นคนพื้นที่ แล้วก็กำพร้าพ่อ แม่นั้นก็ป่วยเป็นเบาหวาน ตอนนี้ ต้องตัดนิ้วเท้าไปนิ้วหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้ขายหมูปิ้ง หล่อนก็เลยมาขายแทนแม่ เช้ากับเย็นรายได้ก็ได้ดีกว่าทำโรงงาน หล่อนชื่อว่าพร อายุก็ยังไม่ถึง20ด้วย ขายของแทนแม่มาระยะหนึ่งแล้ว นายลอยก็มาซื้อหมูปิ้งแล้วก็ข้าวเหนียวที่ร้านทุกวัน จนพรนั้นอดถามไม่ได้ว่า ไม่เบื่อบ้างเหรือพี่ นายลอยก็พูดขึ้นว่า ไม่เบื่อหรอก หมูร้านนี้อร่อยข้าวเหนียวก็นุ่ม พี่มันจน ต้องประหยัดส่งให้พ่อแม่ที่บ้านน่ะ พ่อแม่พี่มันจน พรก็เลยพูดขึ้นว่า พี่ไม่กินเหล้าเหรอ ส่วนมากพวกผู้ชายที่หอเนี่ยเลิกงานก็กินเหล้าแต่พอไม่เคยเห็นพี่กินเหล้าเลยอ่ะ นายลอยก็เลยพูดขึ้นว่า เหล้ากินไป ก็ไม่มีประโยชน์ พี่เสียดายเงินน่ะ พวกน้ำอัดลมพี่ก็ไม่ค่อยได้กิน ที่โรงงานเขาก็มีน้ำเย็นให้กินทั้งวันอยู่แล้ว ที่บ้านพี่จะกินน้ำแต่ละทีเนี่ย ต้องไปหาบตั้งไกล อยู่นี่มีน้ำอาบน้ำกินไม่ต้องหาบก็นับว่าสบายมากแล้ว พรฟังก็รู้สึกสงสาร วันหนึ่งก็เอาปลาดุกย่างตัวสวยให้นายลอยแล้วก็บอกว่าตนน่ะ ย่างมาฝาก ก็ขอให้รับเอาไว้ นายลอยรู้สึกเกรงใจแต่ก็ไม่กล้าขัดใจพร ทั้งคู่ก็เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันเรื่อยมา จนนายลอยพูดว่า ถ้าพรเจอคนที่ดีกว่าพี่ก็เลือกเขานะ เพราะว่าฐานะพี่มันจนไม่มีปัญญามาสู่ขอพรหรอก พรก็เลยพูดขึ้นว่า เรื่องแต่งมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญตรงที่พี่เป็นคนดีต่างหากล่ะ เราใช้ชีวิตร่วมกันค่อยๆสร้างฐานะ อีกหน่อยเราก็จะสบายได้นะพี่ นายลอยก็เลยพูดขึ้นว่า แล้วพี่ต้องทำยังไงล่ะถึงจะได้อยู่กับพรน่ะ พรก็เลยหัวเราะ แล้วก็พูดขึ้นว่า มันจะไปยากอะไรล่ะพี่ ก็เก็บเสื้อผ้าแล้วไปอยู่บ้านพรก็หมดเรื่อง ไปไหว้แม่ก็พอ พรก็เคยพูดกับแม่เอาไว้นะ ว่าพรมีคนชอบและเป็นคนดี แม่ก็ไม่ว่าอะไร อยากให้พรมีคนคอยเป็นเพื่อนเป็นสามีที่ดี นายลอยแจ้งฝ่ายบุคคลว่าจะย้ายออกจากหอ แล้วก็บอกนายชัยกับนายตึงว่าจะไปอยู่บ้านแฟนละ นายชัยกับนายตึงก็รู้สึกใจหาย นี่เองจะไปจริงๆหรือวะไอ้เซียวฮะ นายลอยก็ตอบว่า จริงจ้า วันอาทิตย์นี้ฉันจะไปแล้ว พี่ ถ้ามีคนใหม่มาอยู่กับพี่แล้วก็ พี่อย่าไปด่าไปว่าเขาเหมือนผมนะครับ คนเรามันมีความอดกลั้นไม่เหมือนกัน มีเรื่องมีราวกันก็จะถูกไล่ออก ที่ฉันทนให้พี่ด่าว่าดูถูกนะไม่ใช่ว่ากลัว แต่ว่าฉันคิดถึงพ่อแม่คนอยู่ข้างหลังเนี่ย ที่รอเงินจากลูกให้พ่อแม่มีเงินซื้อกับข้าวกิน บ้านฉันมันจน ฉันถึงต้องอดทนอดกลั้นแต่ก็อยากเตือนพี่ว่าความอดกลั้นของคนเราเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดของมันนะพี่ นายชัยก็เลยพูดขึ้นว่า เอ็งมันยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้าเนี่ยยอมรับว่า ขนาดข้าเมาอ้วกเอ็งยังช่วยประคองเลย ห้องน้ำห้องท่าเอ็งก็ล้างให้ เฮ้ยคนอื่นมันอยู่กับพวกข้าเนี่ยไม่เกินอาทิตย์หรอกต้องหาที่อยู่ใหม่เอ็งนี่อยู่นานที่สุดเว้ย เอ็งไปแล้ว ข้าสองคนก็คงคิดถึงเอ็งสิวะ นายตึงก็เลยพูดว่านั่นน่ะสิ เอ็งไปสักคนพวกข้าคงเหงาไม่มีใครคอยปิดประตูห้องให้ข้าก็คงโดนยุงหามแบบเดิม เอ็งมันโชคดีจริงๆเว้ยที่ได้เมียข้าสองคนน่ะ30 กว่าแล้ว ยังหาเมียไม่ได้เลยสงสัยต้องเลิกเหล้าเสียแล้วมั้ง นายชัยก็เลยพูดขึ้นว่า มันซึมซับเข้าในกระแสเลือดไปแล้วจะเลิกไหวหรือวะ นายลอยก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะพี่ ทั้งสองคนก็เลยพูดกันขึ้นพร้อมๆกัน เอ็งไปแล้ว แล้วเอ็งจะออกจากงานหรือเปล่าวะ นายลอยก็เลยพูดขึ้นว่า ฉันยังทำอยู่แต่ว่า ถ้ามีลู่ทางค้าขายรายได้ดีกว่าทำโรงงาน ฉันก็อยากค้าขาย เพราะว่านอกจากพ่อแม่แล้ว ฉันก็คงต้องมีเงินให้เมียฉันบ้างแหละ ฉันก็ยังให้พี่เห็นหน้าอยู่บ่อยๆแหละจ้า เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องดีๆนะครับ เรื่องดีของชายหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่ง ที่มีความคิดที่ดีมาก แล้วก็มีความอดกลั้นระงับความโกรธ รู้จักบุญคุณพ่อแม่ เชื่อว่าอนาคตของนายลอยเนี่ย คงไปทางที่ดีแล้วก็เจริญแน่ๆครับ เอาละครับวันนี้ เรื่อง ความอดกลั้นของนายลอย ซึ่งเป็นลูกที่กตัญญูมาก ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ